คูณ10แล้วลูกมาอีกโอ้โหไหลยาวไหลยาวแบบนี้โอ้กินนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเพื่อ
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องไอ้ ยักษ์ กับช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะครับผมทุกคนก็วันนี้เราอยู่ค่าย jili นะครับผมกับเกม Mega Ace นะครับผมเป็นเกม เหมือนจะเป็นเกม ที่เป็นหน้าแจ็คแมมคิงนั่นเอง นะทุกคนเรามาดูที่อัตราการจ่ายก่อนเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะทุกคนก็ ไพ่ทองคำไพ่โจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์นี่ก็จะเป็นตัว Y นะทุกคน แล้วก็มีคูณ1 2 3 4 5นะครับถ้าเป็น combo นะง่ายๆแล้วก็ free game เนี่ยจะคูณ2 4 6 8 10 ตามลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ scatter เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะทุกคน นะแล้วก็มีการเพิ่ม EP ด้วยนะครับผมอัตราการจ่ายก็คือ ตัวไพ่เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะ ace จะจ่ายเยอะสุดนะครับแล้วก็ king queen แล้วก็ แจ็คนะครับลองมาตามลำดับเรื่อยๆเลยนะทุกคนก็ รายจ่ายก็คือซ้ายไปขวานะง่ายๆวันนี้เราจะมา เปิด EFP ไปเลย กระทุน 4,984 บาทนะทุกคนก็ มาไปที่30 bet ไปเลยดีกว่าทุกคนเปิดเทอร์โบ ชึบ สวยไหลมาลูกโอ้โหไม่ไหลนะ ไหลมาลูกไหลมาลูก โอ้โหไม่ไหลนะ ชึบ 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 ชึบ8มามีไว้คูณแล้วก็ไม่ไหลนะ scatter นั่นนะเข้า3ตัวหรือเปล่านะทุกคนถึงจะเป็น free game นะมา king มาดิมาอีกดิ มาอีกดิคูณ5แล้ว คูณ5แล้วคูณ5แล้ว มาอีกโอ้ยยาโอ้ยยา โอ้ยยา แบบนี้ก็เพลินสิครับ เอ็ด ไม่เข้าให้เรานะมาอีกไหลไม่ลูกว้ายไม่ไหลเซ็งยอดเลย ไหลไหมล่ะ ไหลลื่น มาดิไหลลื่นไหลลื่นนะมันไม่ไหลให้เรานะเสียดาย ถ้าไหลมานี่เดี๋ยวรู้จักไอ้ยักษ์เลยนะไดมอนด์มาแล้ว คิงไหลมาอีกเอ็ด แถว2โอ้โหเอ็ดแถว2ไม่เข้านะ มาเปลี่ยนเป็นวายสวยมาอีก โอ้โหกรอบทองเปลี่ยนเป็นวาย อ้าวแล้วเข้า scatter เลยแล้วกัน เดี๋ยวเข้า scatter ไปเลยนะ คูณ4คูณ6คูณ8นะทุกคนท่องนะโมไว้ในใจนะโมแล้วไปเลย มาอีก มาอีกลูกโอ้โหไม่ไหล โอ้โหไม่มีตัวจ่ายโอ้โหไม่มีตัวจ่ายไม่จ่ายเลยไหลมาลูก ไหลมาอีก ไหลมาอีก9เปลี่ยนเป็น Y สวยมาแบบเนี้ย สวยเลยแบบนี้เป็น Y อีกแล้วมาอีกแล้ว คูณ10แล้วลูกมาอีกโอ้โหไหลยาวไหลยาวแบบนี้ กินนิ่ง 2,179 บาท ชอบเลยแบบเนี้ย ป้าชอบ 2,179 บาทนะทุกคนบวกกันละทีเดียว มาอีกลูก ไหล ไหลมาอีก เอ้ยไม่ไหลนะ ไหลมาอีก คูณ3ไปไอ้น่ายินนิ่ง7สวยเป็นไว้สวยมาอีก มาอีกลูกคูณ5แล้วมาอีกลูก คูณ5อีกมาอีก โอ้โหไม่เข้ากรอบทองนะเสียดาย มาอีกลูก มาอีกลูกว้ายสีทองเต็มไปหมด สีทองเต็มไปหมด มาอีก เงียบ ไหลลูก ไม่ไหลเลยอ่ะทำไมอ่ะ เบ็ด75ไม่ได้ทุกคน ไปเลยแล้วกันง่ายๆไหลมาลูก ไหลวายสวยคูณเยอะจัดไหลลงมาอีก มาอีกดิโอ้โหไม่ได้นะ ฮึบ ฮึบ เมมให้หน่อย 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 ไหลมาไม่ไหล ทำไมเป็นอย่างนั้นเราไหลมาอีก โอ้ เสียดาย เสียดาย เสียดายจัง เสียดายจัง ลงมาอีกลูก โอ้โหไม่ไหลนะ สวยลูกไหลออกมา เปลี่ยนเป็นวายชึบ แบบนี้ยาวๆ แบบนี้ยาวๆ โอ้โห บอกเลย มันจัด เปลี่ยนเป็นวายทั้งแถวบอกเลย ทั้งแถวแต่ตัวจ่ายน้อยนะตัวจ่ายเยอะเรียบร้อยนะ ไปลูกมาอีกโอ้โหไม่มานะ วายแถว3ยังไงก็คูณ4ไป ไม่คูณนะ ชึบ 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 scatter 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 หน่อย โอ้แม่งไม่มี scatter มาดีเฮ้ย อะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมาแล้วดิ มาอีกลูก ใจเย็นลูก ค่อยๆคูณให้พ่อหน่อย ค่อยๆคูณให้พ่อหน่อยอุ้ยน้อง น้องจ๋าเปลี่ยนเป็นวายสวย7มา7มาแถวหนึ่ง7แถวหนึ่งไม่มานะ8 8แถวหนึ่งไม่มานะทุกคนเสียดาย ไหลมาอีกโอ้โหไม่ไหล แม่ เปลี่ยนไว้ไหลมาโอ้โหไม่มีตัวจ่าย แม่ โอ้โหค่าตัวเดียว scatter เยเเคชิบหาย ไหลมาลูก แม่หรือว่าเราต้อง bet 30พอ bet 75ไม่เข้าเลยเนี่ยถ้า bet 30แบบมันของจริงอยู่แล้วมาอีก เห็นปะ เห็นปะ มาอีกไหลมา ไหลไหมล่ะ มาอีกดิโอ้ไม่มานะทุกคนเสียดาย มาอีกดิ ไหลมาลูก ไม่ไหลนะ มาดิ สวยมาอีกโอ้โหไม่มานะ ไม่ไหลเลย แบบนี้แล้วก็ สงสัยงานจะเข้า มาอีก7โอ้โห7แถวหนึ่งไม่เข้านะ มาอีกดิเอ้ย scatter ตัวเดียวขอตัวเดียว แม่งไม่เข้า scatter สวยไหลไปยาวๆ ไหลไปยาวๆ 42 บาท ลูกสวย สวยเลยสวยเลย สวยอีก มา150ไปเลยแล้วกัน ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น ลุ้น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  ลุ้นลุ้น วายมาโอ้โหแม่งไม่มีตัวจ่าย scatter โอ้โหไม่เข้า อะไรมา โอ้โหนิ่ง นิ่ง queen สวยลูกไหลอีก มาอีก มาอีก มาอีกดิไหลอีก982 บาทนะ bet 150นะทุกคน โอ้โห โอ้โหไหลมา ไม่ไหลนะ โอ้โหไม่ไหลอีก ไม่ไหลอีกแปลกแปลก แปลกแปลก แปลกแปลก แกงบ้า bet 300ทุกคนมาหนึ่ง พอดีกว่าผมว่า ชึบ ไหลมาอีกลูกไหลอีก ไม่มีอะไรแหละ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็มาเล่นให้ดูนะว่าเกมนี้มันแจกยังแจกอยู่นะครับผม ถ้าเรา bet น้อยตั้งแต่เมื่อกี้ก็คือเราได้กำไรไปเร็วนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยักษ์คนนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เล่นอย่างมีสตินะครับทุกคนมีได้มีเสียนะครับก็สำหรับวันนี้ยักษ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย